สวัสดีแฟนมวยทั่วประเทศนะครับช่องทีเด็ดมวยไทย7สีนำแฟนวันมวยมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมการแข่งขันของศึกมวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์ที่ 14 กันยายน 2568 นะครับมวยไทย7สีสัปดาห์นี้นะครับมวยรอบปูนเสือกลับมาแข่งขันอีกครั้งและนะครับนัดนี้เป็นการแข่งขันกันในรอบรองชนะเลิศทั้ง2คู่เลยนะครับทีนี้ก็จะได้แล้วนะครับจะรู้แล้วครับว่าใครจะผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศกันนะครับส่วนแฟนบอลมวยท่านใดเข้ามารับฟังรับชมการวิเคราะห์วิจารณ์ของช่องทีเด็ดมวยไทย7สีรบกวนนะครับกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยขอบคุณอย่างสูงครับ ไปดูกันที่คู่แรกของการถ่ายทอดสดสัปดาห์นี้ครับเป็นการแข่งขันกันในมวยรอบปูนเสือรอบรองชนะเลิศคู่แรกนะครับพิกัด112 ปอนด์เหมือนเดิม อนันตชัยลานาวอเตอร์ไซค์เจอกันกับก้องสนั่นสอเทียนโพอนันตชัยนะครับรุ่นพี่จากยะลาซ้อมที่ค่ายมวยลานาวอเตอร์ไซค์อายุ19 สูง170รูปร่างโครงสร้างดีถนัดซ้ายประเภทมวยเข่าอาวุธครบเครื่องเดินได้ถอยเป็นนะครับอาวุธมีทุกลูก เตะซ้ายต่อยซ้ายแรงตีนขวาหน้าดีนะครับมีหมัดมีศอกเสริมวงในปั้มตีดีนะครับของคอเด้งตีแข็งแรง ล่าสุดเลยชนะคะแนนแคมเบรูนสิทธิ์ลมหนาว ที่ช่อง7สีแล้วก็ชนะคะแนนเพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสนที่ช่อง7สีในมวยรอบปูนเสือนะครับส่วนก้องสนั่นสอเทียนโพรุ่นน้องจากกระบี่ซ้อมสอเทียนโพอายุ16สูง117เป็นมวยซ้ายมวยครบ เป็นมวยครบเครื่องนะครับเดินเตะเดินต่อยได้นะครับวงในปั้มตีดีมีหมัดมีศอกเสริม ล่าสุดเลยชนะคะแนนแสงตะวันสพอมรที่ช่อง7แล้วก็แพ้คะแนนยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัยที่ช่อง7แล้วก็ชนะคะแนนแสนเอกสราชภูมิที่ช่อง7นะครับ คู่นี้ผู้ชนะนะครับผมมองไปที่อนันตชัยลานาวอเตอร์ไซค์นะครับอาวุธครบเครื่องมีทั้งนอกมีทั้งในรูปร่างได้เปรียบแล้วก็กระดูกประสบการณ์ดีกว่าน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะก้องสนั่นสอเทียนโพไปได้ในคู่แรกครับ คู่ที่2ของการถ่ายทอดสดเป็นการแข่งขันมวยรอบปูนเสือรอบรองชนะเลิศคู่ที่2นะครับคนชนะจะเข้าไปชิงชนะเลิศไปเจอกับผู้ชนะของคู่แรกนะครับไผ่พยัคฆ์สพระพานาลายหรือว่าทตพระพานาลายเจอกับยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัยพิกัด112 ปอนด์เหมือนกันพายพยัคฆ์นะครับนักมวยจากระยองอายุ16สูง117ซ้อมที่ค่ายมวยสพพานาลายเป็นมวยซ้ายอาวุธครบเครื่องเดินเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงวงในมีปั้มตีสู้นะครับมีหมัดมีศอกเสริมหัวจิตหัวใจดีฟอร์มสดยังไม่เคยแพ้ใครเลยในมวยรอบครั้งนี้นะครับล่าสุดชนะคะแนนแคมเมรูนศิลมหนาวที่ช่อง7แล้วก็ชนะคะแนนเพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสนนะครับในรอบ8คน ส่วนยอดเหล็กแหลมนะครับเป็นนักมวยจากร้อยเอ็ดซ้อมที่ต่อพิทักษ์ชัยอายุ18สูง173รูปร่างโครงสร้างดีสูงยาวใหญ่กว่าคนอื่นเลย นะครับเป็นมวยซ้ายอาวุธครบเครื่องตีนขวาหน้าดีเดินได้ถอยเป็นเตะซ้ายต่อยซ้ายดีวงในมีคีบแทงมีหมัดมีศอกเสริม ฟอร์มสดเช่นกันยังไม่แพ้ใครในมวยรอบปูนเสือครั้งนี้นะครับ ล่าสุดชนะคะแนนก้องสนั่นสอเทนพูในมวยไทย7สีแล้วก็ชนะน็อกยก2นำขบวนพร้อมกินในมวยไทย7สีแล้วก็ชนะคะแนนยอดบัวงามกอวุฒิชัยในมวยไทย7สี คู่นี้นะครับผู้ชนะผมมองไปที่ยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัยนะครับกระดูกประสบการณ์ดีกว่าและก็รูปร่างได้เปรียบด้วย น่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะพายพยัคฆ์ทตพระพานาลายไปได้ครับ ต่อกันที่คู่รองน้องคู่เอกของมวยไทย7สีสัปดาห์นี้เป็นการรีแมตช์แก้มือกันระหว่างยอดวิทยาเพชรชมพูกับยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจตพิกัด132 ปอนด์ ยอดวิทยานะครับนักมวยจากอุดรซ้อมศิริลักษณ์มวยไทยอายุ27 สูง170นะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือดีเก๋าเกมกระดูกประสบการณ์สูงตั้งรับจับทางเก่งดักติดักต่อยดักเสียบดักแทงสาดแข้งสายแรงเหลี่ยมตัวดีวงในมีขวางแทงมีปั้มตีล่าสุดชนะคะแนนยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจตในศึกเกียรติเพชรแล้วก็ชนะน็อกยก3พร้อมรบกอวุฒิชัยในศึกจิตเมืองนนท์ส่วนยอดเสกสรร รุ่นน้องจากอุบลอายุ22 สูง178เป็นมวยสูงยาวใหญ่นะครับซ้อมค่ายมวยรถสวยจ่าเจตเป็นประเภทจังหวะฝีมือตั้งรับจับทางเหมือนกันนะครับดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงนะครับกระดูกประสบการณ์เป็นรองนะครับ ล่าสุดเลยแพ้คะแนนยอดวิทยาเพชรชมพูในศึกเกียรติเพชรแล้วก็ชนะน็อกยก3เมฆพระเบกคอมแพคในศึกท่อน้ำไทย คนหนึ่งได้เก๋าอีกคนได้ใหญ่นะครับคู่นี้ผู้ชนะผมยังมองไปที่คนเดิมยอดวิทยารถสวยจ่าเจตนะครับขอให้เหมือนเดิมเคยชนะมาน่าจะเป็นฝ่ายย้ำแค้นเอาชนะยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจตไปได้อีกครั้งครับ และก่อนจะไปวิเคราะห์วิจารณ์กันต่อที่คู่เอกฝากสปอนเซอร์ใจดีผู้สนับสนุนหลักของทางช่องเราด้วย มวยพักยก24ครับเป็นมวยพักยกระบบอัตโนมัติมวยพักยกราคาสนามนะครับครบเครื่องเรื่องมวยไทยต้องมวยพักยก24สนใจอยากเป็นสมาชิกก็แอดไลน์ไปที่ @pak24 @pak24 มวยพักยก24นะครับฝากไว้ด้วยครับขอบคุณด้วยนะครับ คู่เอกมวยไทย7สีสัปดาห์นี้นะครับก็เป็นการรีแมตช์แก้มือกันอีกคู่นะครับระหว่างชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลเจอกับพรเสน่ห์ส.ภูมิพัฒน์คู่ปรับเก่าในพิกัด127 ปอนด์ชาติพยัคฆ์นักมวยสตูลซ้อมเกียรติเพชรอายุ27 สูง118นะครับหลังๆเนี่ยไปต่อยในรายการวันนะครับแล้วก็เพิ่งจะกลับมานะครับ เป็นประเภทจังหวะฝีมือดีหลักเหลี่ยมเชิงมวย IQ สมองมวยดีตั้งรับจับทางดักสัตว์แข้งต่อยหมัดรุนแรงวงในปั้มตีได้เหลี่ยมตัวดีนะครับหักเททิ้งเก่งมีหมัดมีศอกเสริม ล่าสุดเลยแพ้น็อกยก2รามาดานออนดัสในศึกวันต่อย125 ปอนด์แล้วก็ชนะน็อกยก2คมเพชรศิษย์สารวัตรเสือในศึกวันแล้วก็ชนะคะแนนก้องชัยชนะดอนเมืองในศึกวัน ส่วนพรเสน่ห์ส.ภูมิพัฒน์นะครับนักมวยจากนครศรีธรรมราชซ้อมส.ภูมิพัฒน์อายุ26 สูง170เป็นมวยขวาประเภทมวยเข่าเปิดเกมเดินหน้าท้าดวลชวนทะเลาะนะครับสาดแข้งต่อยหมัดนำวงในปั้มตีดีขวางแทงได้มีหมัดมีศอกเสริมสู้ดีมีฮึดตลอดล่าสุดแพ้คะแนน9ล้านสจแดนระยองในศึกมวยไทย7สี แล้วก็แพ้คะแนนมังกรเหล็กเปิ้ลนครในศึกเพชรบัญชาและก็แพ้คะแนนเฉียบขาดเปาพงสว่างในศึกเพชรยินดี ก่อคู่นี้เขาเกมกระดูกดีทั้งคู่ชาติพยัคฆ์เคยชนะมาและฟอร์มช่วงหลังค่อนข้างจะสวนทางนะครับชาติพยัคฆ์เนี่ยชนะมา6 7 7 8 ไฟติดเพิ่งจะมาสะดุดแพ้ในไฟล่าสุดส่วนพรเสน่ห์แพ้มาตลอด ฉะนั้นนะครับผู้ชนะของคู่นี้ผมจึงมองว่าน่าจะเป็นชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลย้ำแค้นชนะพรเสน่ห์ส.ภูมิพัฒน์ไปได้อีกครั้งครับ แล้วก็ไปปิดท้ายกันที่3ตัวคัด3ตัวชอบศึกมวยไทย7สีประจำอาทิตย์นี้นะครับ ตัวแรกนะครับชอบไปที่อนันตชัยลานนาวอเตอร์ไซค์นะครับรูปร่างได้เปรียบเก๋าเกมกระดูกประสบการณ์ดีกว่า ตัวที่ 2 ชอบที่ยอดวิทยาศิริลักษ์มวยไทยกระดูกประสบการณ์ดีกว่า และตัวสุดท้ายชอบที่ชาติพยัคฆ์ลานนาวอเตอร์ไซค์ ดีกว่าทุกอย่างทั้งฟอร์มทั้งหน้าเสือทั้งสภาพแวดล้อมทั้งฝีมือและก็เคยชนะมา น่าจะย้ำแค้นได้อีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย ขอบคุณครับ